ทุกคนจะรู้สึกยังไงครับถ้าหากวันหนึ่งกรุงเทพมหานครจะไม่ใช่เมืองหลวงอีกต่อไป ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ครม.ได้รับทราบผลการศึกษาการจัดตั้งเมืองหลวงแห่งที่สองซึ่งจะเป็นเมืองไหนมีข้อดีและข้อเสียยังไงติดตามกันได้ในเนื้อหาต่อไปนี้ครับและก่อนที่จะไปชมคลิปช่อง Madoo มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำกับ YouTube Premium เพียงเดือนละ ห้าสิบเก้า บาททุกโปรสามารถใช้เมลตัวเองได้พร้อมด้วยทีมงานแอดมินที่ตอบเร็วอย่างกับจรวดหรือจะเป็น Netflix ทางร้านก็มีบริการนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นสนใจสมัครแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยครับ ในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะรัฐมนตรีได้รับทราบผลการพิจารณาของกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับญัตติที่เสนอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาการจัดตั้งเมืองหลวงแห่งที่สองของประเทศไทยหรือการสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเนื้อหาข่าวก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมแล้วเพราะอะไรล่ะทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องย้ายเมืองหลวงไปยังที่อื่น โดยปัญหาหลักๆหลังจากนี้ไปหรือประมาณในช่วงปี สองพันหนึ่งร้อย หากพวกเรานั้นไม่ทำอะไรเลยและปล่อยให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามธรรมชาติระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นคงจะเป็นแบบนี้ครับทุกคน ซึ่งไทยเรานั้นมีความเสี่ยงที่จะโดนผลกระทบจากปัญหาภาวะโลกร้อนเป็นอันดับที่เก้าของโลกเลยทีเดียวครับนอกจากนี้แล้วกรุงเทพยังมีปัญหามากมายที่จำเป็นต้องแก้ไขและบางอย่างนั้นก็เป็นอะไรที่ยากมากๆครับยกตัวอย่างเช่นปัญหารถติดโดยในปีที่ผ่านมากรุงเทพนั้นติดหนึ่งในห้าอันดับเมืองที่มีรถติดที่สุดในเอเชียและไหนจะเรื่องมลพิษและเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ดูเหมือนว่าจะแก้ไขได้ยากมากๆครับ การย้ายเมืองหลวงนั้นไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่อะไรครับคุณผู้ชมโดยแต่ละประเทศนั้นก็มีเหตุผลในการย้ายเมืองหลวงที่แตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างเช่นอินโดนีเซียในคลิปก่อนหน้าที่แอดเคยทำไว้ซึ่งปัญหาของพวกเขาคล้ายๆกันกับบ้านเราเลยครับอินโดนีเซียจึงจำเป็นต้องย้ายไปยังเมืองแห่งใหม่ที่รู้จักกันในชื่อนูซันตาราโดยส่วนแรกที่ถูกย้ายออกไปนั่นก็คือส่วนราชการโดยว่ากันว่ามีการย้ายข้าราชการกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนอีกทั้งภูมิศาสตร์ของนูซันตารานั้นยังอยู่นอกวงแหวนแห่งไฟอีกครับทำให้พวกเขาสบายใจไปได้เปราะหนึ่งเนื่องจากไม่ต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวอีกต่อไปหรืออีกหนึ่งประเทศที่ใกล้ๆเราหน่อยนั่นก็คือพม่าที่เลือกจะย้ายเมืองหลวงจากกรุงย่างกุ้งไปที่เนปิดอร์เนื่องจากเหตุผลเรื่องของความมั่นคงภายในประเทศของพวกเขาส่วนในประเทศไทยนั้นมีแนวคิดในการย้ายเมืองหลวงมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก ครั้งด้วยกันครับครั้งที่หนึ่งสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ถึงปีพ.ศ. สองพั พันสี่ร้อยแปดสิบหก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ณ ขณะนั้นทางรัฐมองว่ากรุงเทพอาจไม่ปลอดภัยจากการโจมตีทางอากาศ จึงมีแนวคิดย้ายเมืองหลวงไปยังจังหวัดเพชรบูรณ์ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาสูง อยู่กลางประเทศสามารถป้องกันการโจมตีจากศัตรูได้ง่าย จึงได้มีการออกพระราชกฤษฎีกา จัดตั้งนครบาลเพชรบูรณ์และเริ่มก่อสร้างอาคารบางส่วน แต่ทว่าแนวคิดนี้ก็ถูกล้มเลิกไปหลังสงครามสิ้นสุด จากนั้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเช่นเดิมครับ ก็มีแนวคิดที่จะย้ายไปยังลพบุรี เนื่องด้วยเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางการทหารส่วนครั้งที่สามเกิดขึ้นในช่วงสมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่ต้องการย้ายเมืองหลวงไปยังฉะเชิงเทราเพื่อต้องการกระจายความเจริญลดความแออัดของกรุงเทพลงส่วนในครั้งที่สี่ก็ในยุคของทักษิณชินวัตรที่ต้องการจะย้ายไปยังนครนายกมีการศึกษาความเป็นไปได้และวางแผนเบื้องต้น และในครั้งที่ห้าก็สมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้สั่งการให้สภาพัฒน์ไปศึกษาถึงการย้ายเมืองหลวงเพื่อกระจายความเป็นศูนย์กลางลดความแออัดและแก้ปัญหาจราจรในกรุงเทพซึ่งในช่วงนั้นมีการเสนออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเป็นตัวเลือกครับและมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมาธิการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรได้เสนอแนวคิดให้พิจารณาย้ายเมืองหลวงเช่นกันครับ และจังหวัดไหนที่เหมาะจะเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ ไม่นานมานี้มีชื่อของจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชผุดขึ้นมาบนหน้าสื่อและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากครับซึ่งเรามาทำความรู้จักกับเมืองแห่งนี้กันสักหน่อยครับโคราชมีพื้นที่ประมาณ สิบสองล้านแปดแสนแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ไร่โดยคิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดสอง ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมีความใหญ่เป็นอันดับที่สองของประเทศไทยจะเป็นรองก็เพียงแค่เชียงใหม่เท่านั้นเองครับโดยอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณเพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้นอีกทั้งเมืองแห่งนี้ยังมีโครงสร้างพื้นฐานที่ถือว่าค่อนข้างพร้อมครับไหนจะรถไฟรางคู่และรถไฟความเร็วสูงหากสร้างแล้วเสร็จการขนส่งก็จะสะดวกยิ่งขึ้นโคราชนั้นมี จี ดี พี สูงสุดในภาคอีสานโดยมีประชากรรวมทั้งสิ้นประมาณ สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบเก้า คนซึ่งจัดเป็นจังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของไทย แต่ยังไงซะเราก็ต้องประเมินถึงความเสี่ยงครับหลักๆเลยที่โคราชจะเสี่ยงนั่นก็คือเสี่ยงแออัดครับเพราะเป็นเมืองใหญ่อยู่แล้วและอีกปัญหานั่นก็คือปัญหาสิ่งแวดล้อมและภัยธรรมชาติบางด้านรวมไปถึงปัญหาภัยแล้งเพราะถึงแม้โคราชนั้นจะมีเขื่อนลำตะคองแต่หากการเพิ่มขึ้นของประชากรที่รวดเร็วเกินไปพวกเราอาจเจอวิกฤตน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการก็เป็นได้ครับส่วนโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องพัฒนาเพิ่มก็เห็นจะเป็นรถไฟฟ้าและถ้าหากการย้ายเมืองหลวงเกิดขึ้นจริงๆกรุงเทพอาจกลายเป็นเพียงศูนย์กลางทางเศรษฐกิจแต่ไม่ใช่ศูนย์กลางการปกครองแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นว่าเมืองหลวงแห่งใหม่นั้นควรจะเป็นที่ไหน สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ช่อง madoo ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ